ฟังยายนะลูกชีวิตคนเราเนี่ยหนูยังเด็กหนูยังยึดมั่นความรักมาเป็นที่ตั้งมาเป็นที่หนึ่งรักเขานะอยากดึงเขาเพื่อกอดเขาไว้ ให้มีความสุขแต่เขาหมดใจนะเขาไปแล้วหนูเป็นความเจ็บปวดอืมก้าวข้ามข้อนี้ให้ได้ และให้เร็วเพราะอีกหน่อยนะนับจากณวันนี้หนูควรคิดถึงชีวิตสิ่งสำคัญนะในตัวเราคืออะไรหนึ่งคือตัวเราสองคือลูกของเรานะที่เราเป็นแม่ที่คลอดเข้ามาอย่า ยอมตายตุยเพราะผู้ชายทั้งๆที่ตัวเองมีลูกน้อยอยู่ข้างๆ อันเนี้ยหนูผิด หนูผิด ที่หนูเคยทำร้ายตัวเองหนูผิดที่หนูเลือกประชดนะเพื่อจะจากโลกนี้ไปกับผู้ชายนะมันมีแบบอย่างมาแล้วหนูผิด กับตัวเองผิดกับลูกที่หนูบอกว่ารักลูก มันไม่ใช่นะหนูไม่รักตัวเองเลยหนูไม่รักลูกเลยหนูเอาตัวหนูนะไปยึดติดกับผู้ชายคนเดียวที่เขาหมดใจแล้วรั้งยังไงก็ไม่อยู่ในเมื่อเขาไปขนาดไหนแหละขนาดนั้นแล้วหนูก็ควรจะเซฟก้าวออกมาอย่าก้มหน้าก้มตาอยู่ แบบนั้นเลยลูกเอ้ยก้าวออกมาทางออกมีมากมายนะเออบอกเลยถ้าหนูก้าวทุกคนคอยพร้อมช่วยเหลือพลังกำลังใจแรงผลักดันผู้ที่คอยช่วยเหลือแม้กระทั่งเพื่อนทนได้ก็ทนอยู่ทนไม่ได้มึงก็ออกมามึงจะไปบ้าอยู่ทำไมเข้าไปตั้งนมนานแล้วเนี่ยคำพูดเนี้ยมันมีแต่จุดสะกิดให้หนูตื่นแต่หนูกลับตอบเขาออกมาว่าหนู ลืมเขาไม่ได้หนูรักเขา หนูใจไม่แข็งพอ ชีวิตนี้เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะอย่าลืมเปลี่ยนแปลงคนอื่นไม่ได้นอกจากจะถอยหลังมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง อ่ะอย่างยายก็เปลี่ยนหนูไม่ได้ถ้าหนูจะต้องทน ทุกข์อยู่ตรงนั้นมันก็เป็นกรรมของหนูที่หนูต้องยอมรับ นะความเจ็บความทุกข์ และทนทนทนไป ยายก็อยากรู้เหมือนกันว่าหนูจะมีความทนกับความเจ็บกับผู้ชายที่เดินออกไปแล้วเนี่ยนะยังอยู่ในบ้านเขาเนี่ยเพียงแค่แม่ย่าดี อ่าเพื่อลูก นะเอออย่างน้อยเขาก็ได้อยู่ตรงนั้นอย่างน้อยนะก็อยู่ในที่ของพ่อคิดผิด ผิดผิดที่ตัวหนูผิดที่หนูไม่มีความคิดที่จะก้าวออกมาให้โอกาสตัวเองผิดที่หนูนะไม่ต้องไปโทษใครคุณค่าของหนูไม่มี เพราะหนูไม่เห็นค่าของตัวเองเลยแล้วอย่าหวังว่าผู้ชายคนนั้นมันจะเห็นคุณค่าหนูนะลูกไม่มีวัน นะ ไม่มีทาง แก้วมันร้าวกลับมาไม่มีวันสานได้เหมือนเดิมแล้วดูนิสัยตัวเองสิว่าวันเนี้ยเราคอยยิ้มไม่ติไม่ว่าเขามาปฏิบัติเหมือนเดิมได้หรือเปล่า เห็นหน้าก็ตั้งงี่เง่าทะเลาะนะ มันจะเอาอะไรมาดีดีตรงไหนนะน้ำตาไหลยามเขาไม่อยู่คิดถึงเขาพอเขาเข้ามาก็จี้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  เศร้าโลดนะเราคือนางมารในชีวิตเขาตอนนี้ นางฟ้าอยู่ข้างหน้านะที่ไม่ใช่เรา หยุดซะหยุดทำตัวแบบนี้เพื่อ ผู้ชายคนหนึ่งเออกลับถอยหลังมารักตัวเองและดูแลลูกของเราดีกว่าลูกเอ้ย นะยายขอเป็นกำลังใจว่าแล้วก็สูนนำ อืมคนบ่ฮักเจ้าของนี่แม่